สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ แล้ววันนี้นะครับมา พบกับรายการชื่ออะไรนะ ไม่เรียนแล้วตามมัวพาทัวร์สนามบอลนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ Arsenal Football Club นะครับหรือว่า Emirates Stadium นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์ใน Emirates Stadium นะครับว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สนามจะสวยแค่ไหน เพราะว่าผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ และประทับใจมากๆ เพราะว่าวันนั้นมาดูวันปีใหม่เลยวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนี้นะครับระหว่าง Arsenal กับ Manchester City นะครับซึ่งนัดนั้น Arsenal เล่นได้ดีมาก แต่ว่าก็พลาดท่าแพ้ไปนะครับว่าบรรยากาศภายในสนามถือว่าดีมากๆ วันนี้ผมเลยจะพาแฟนๆ The Gunners นะครับมาดูในสนามว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ข้างหลังของผมนะครับก็คือ Emirates Stadium นะครับคราวที่แล้วนะครับ ผมพาเดินมาฝั่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่ารอบสนามมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะไปที่ข้างหน้าพาไปดู Megastore ของ Arsenal ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อตั๋วเข้าชม Stadium Tour นะครับ นี่คือรอบนอกสนามนะครับไม่ค่อยเห็นที่ไหนจะมีขายเบียร์ข้างนอกในวัน match day นะครับ แล้วก็มี shop เล็กๆสำหรับขายของที่ระลึกของอาร์เซนอลนะครับ รอบๆนะครับก็จะมีประวัติของทีมอาร์เซนอลตั้งแต่แบบโอ้โหโบราณยันปัจจุบัน นะครับ เห็นสนามใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ capacity ถึง หกหมื่น ที่นั่งนะทุกคน เรียกว่าใหญ่มาก และคิดว่าใหญ่เป็นอันดับ สาม ของลอนดอนนะครับ เพราะว่าอันดับหนึ่งก็เบมบี้พาร์คอยู่แล้ว แล้วก็อันดับ สอง เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่แล้ว อันดับ สาม ผมว่าน่าจะเป็นที่นี่นะครับ หกหมื่น หกหมื่น ที่นั่งนะเนี่ยครับฝั่งขวานี่ก็จะเป็นรถไฟนะ ดูดิ วิวสวยมากเลยนะทุกคน มันเป็นเหมือนเมืองแล้วก็สนามอยู่ใจกลางเมือง อันนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเรา Stadium Tour เราจะได้ขึ้นไปดูหรือเปล่านะ ที่เป็นเลาส์นะครับ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีโอกาสหรือเปล่าที่จะได้ไปนั่ง club level นะครับ เพราะว่าโอ้โหมันแพงมากๆนะทุกคนยิ่งเป็นอาร์เซนอลซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นสนามเป็นทีมที่ขายของแพงที่สุดทุกอย่างแพงไปหมดนะครับ รวมกระทั่งตั๋วนะครับ เรียกว่าเป็นพันปอนด์เลยนะดูแค่นัดเดียวนะสำหรับที่นั่งแบบว่า club level นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของสนามอาร์เซนอลนะครับ Emirates Stadium Emirates นี่ก็คือสายการบินนะครับ สายการบิน Emirates เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ตรงนี้เราเคยพามาแล้วตอน Match Day นะครับ ใครยังไม่เคยดูสามารถย้อนไปดูได้ในวัน Match Day นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดูข้างล่างเลยละกันว่าเป็นยังไง ซื้อ Stadium Tour ยังไง ไม่จองล่วงหน้าจะเข้าได้ไหม วันหยุดนี้คนจะเยอะไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้plan มาเลย เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ เปิดโหวตว่าจะไปท็อตแนมฮอสเปอร์หรือว่าจะไปอาร์เซนอลแล้วโหวตอาร์เซนอลเยอะกว่าก็เลยมาอาร์เซนอลนะครับก็เดี๋ยวพาทุกคนแฟนๆอาร์เซนอลที่ฟอร์มฮอตเหลือเกินตอนนี้นะครับ ไปดูพร้อมๆกันว่าสนามว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับจะเป็นยังไง นี่เลยครับ ด้านที่เราคุ้นเคยนะครับอาร์เซนอลอันนี้ก็คือด้านหน้าสนามของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวพอผมพาข้ามถนนไปดูฝั่งนู้นว่าวิวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ megastore ที่นี่นะครับก็ชื่อว่า The Armory นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากซีซั่นที่แล้ว แล้วก็นี่เขามีป้ายเขียนนะครับว่า Stadium Tour ก็คือข้างในนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเมื่อกี้เขาบอกว่า no recording นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถถ่ายได้ทุกที่นะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นแค่คนเมื่อกี้นะครับ ที่เขาบอกว่าเราถ่ายไม่ได้นะครับ ก็ แฟนๆอาร์เซนอลก็เดี๋ยวรอดูตอนออกแล้วกันนะครับ shop นะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไป Stadium Tour ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็น Stadium Tour นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป Stadium Tour พร้อมๆเขาเลยนะครับ ราคา Stadium Tour นะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง ปอนด์สำหรับเด็กนักเรียนนะครับ student Hello mate
Hi.
uh one stadium tour for student price.
Have you got your student I D, please?
Oh, sure.
Full-time student, there we go.
Yeah.
Okay, would you be interested in one of these for five pounds?
<laughs> Yes, please.
Yeah. Okay, so that'll be twenty-seven in total. Will that be card or cash, sir?
Uh card.
Card. Thank you, sir. That's your receipt, and that will be your entry onto the tour as well as into the museum.
Thank you.
When you exit the tour, they will tell you how to get to the museum. But on the tour itself, just before you exit, you see four machines on the wall. Put your name, email, date of birth in, you get a free tour looking just like this. And when you come back into the store.
Thank you so much. อันนี้ก็คือทางเข้าของ Stadium Tour นะครับ เขาก็จะมีแจกเครื่องนะครับ แล้วก็ให้เดินเองเลยนะครับที่นี่นะครับ
Hello, so what language would you like to listen to, sir?
Uh, English.
English, wonderful. It's a normal touchscreen device, sir. Works just like your phone. Do you have any bags on you today?
Okay. No.
That means you can walk straight out and have a lovely tour.
Okay, thank you. Hello. I don't have bag. เข้ามานะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถ ซึ่ง Stadium Tour ที่นี่นะครับ ก็จะมีแจกหูฟังนะครับสำหรับฟังกับเครื่องนี้นะครับ ที่เขาแจกนะ แล้วก็ผมได้ซื้อเออหนังสือเล่มนี้นะครับ ราคา ห้า ปอนด์นะครับ แต่ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะแจกนะครับ ก็รอติดตามว่าผมแจกยังไงนะครับ นี่คือเดินมาแล้วก็แบบว่ามีป้ายบอกทางชัดเจนนะครับว่า Tour continues ตรงนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นโอ้โห เป็นถ้วย เอฟ เอ ครับถ้วยพรีเมียร์ลีก อันนี้ของเป็นของตั้งโชว์นะครับ ก็นี่ทางเขาก็บอก tour continue นะครับ นี่ขึ้นมาก็ค่อนข้างสวยนะครับ Stadium นะก็เปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันหก นะครับ ก็เป็นเวลา สิบหก สิบเจ็ด ปีครับ เรียกได้ว่าชิลมากๆสำหรับ Stadium Tour ของ Emirates นะครับ ปกติไปนี่คือจะต้องมีไกด์เป็นรอบๆไปนะครับ แต่อันนี้คือปล่อยฟรีให้เดินเอง ไม่มีจำกัดเวลานะ ตามอัธยาศัยเลยเรียกว่าดีมาก ผมชอบอะไรที่เป็นแบบนี้มากนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Director Lounge พวกผู้บริหารแขก วี ไอ พี แขกของสโมสรนะครับ ก็จะมาที่ Lounge นี้นะครับ เหมือนร้านอาหารหรูๆหรูหราเลยครับ สวยมากคน ซึ่งจุดนี้ครับจะเป็นจุดที่นั่งชมเกมที่สวยที่สุดของ Emirates Stadium นะครับ เรียกได้ว่าเป็นที่ วี ไอ พี ที่ต้องเป็นแขกของสโมสรเป็น วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ที่จะได้มานั่งตรง Director Board นะครับ โอ้โห เรียกว่ามันกลางสนามแล้วก็มองชัดทั้งเกมนะทุกคนคือระยะห่างมันใกล้มากๆ โอ้โห คิดไม่ออกเลยว่าแบบเวลา match day เสียงจะขนาดไหนนะทุกคนแบบคน หกหมื่น คนเต็มอย่างเงี้ย แล้วคือแบบได้นั่งตรงเนี้ยคือแบบโอ้โหวิว โอ้โห คือ Emirates Stadium นี่เป็นสนามที่ตอนนั้นที่ผมมาแล้วผมประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศในสนามแฟนๆของ The Gunners นะครับ ก็คือคึกคักคึกคักแบบเชียร์เชียร์ไม่หยุดถึงแม้จะโดนนำแต่ว่าแบบกำลังใจเชียร์นี่คือแบบสุดยอดมาก ผมก็ประทับใจอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าสมมติผมไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับอาร์เซนอลนี่ก็จะเป็นทีมที่สองที่ผมจะเชียร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องเรา วี ไอ พี ทั่วไปนะครับ ก็เป็นบล็อกก็เรียกว่าแพงเหมือนกัน ตรงนี้สามารถซื้อได้ถ้ามีเงิน แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าจะซื้อได้ถ้ามีเงินนะครับ เพราะว่าต้องเป็นแขกของสโมสรเป็น วี ไอ พี เท่านั้น นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพามานั่งดูนะครับ ที่นั่งก็เหมือนคราวที่แล้วที่เรานั่งนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่นั่งเบาะเกือบทุกอัน คราวที่แล้วผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ นั่งอยู่ข้างบนนะครับ ผมเห็นว่าถ้าสมมติว่ามีชาวต่างชาตินะครับที่มีไกด์ที่เขาสามารถพูดภาษาเขาได้นะครับ เขาก็จะมาอธิบายให้ฟังเลยนะครับ ก็เรียกเรียกว่า เนี่ยเห็นว่าได้ไหมก็คือแบบมีคนมาดูแลนะครับ ก็แต่ว่าคนไทยยังไม่มีนะครับ เพราะว่าน่าจะแฟนๆชาวไทยมาไม่ค่อยเยอะเท่าๆลิเวอร์พูลที่จะมีอันนี้ที่เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีภาษาไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมชอบมากสำหรับการที่ Stadium Tour เขาแบบปล่อยให้ฟรีให้นั่งชมบรรยากาศให้นั่งนานเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีใครมาเร่งรอบนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น famous clock นะครับ นาฬิกา ไม่ค่อยรู้ประวัติของอาร์เซนอลเหมือนกันนะทุกคน แฟนๆอาร์เซนอลที่ดูคลิปนี้ของผมนะครับ ก็น่าจะรู้ดีกว่าผม เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดให้มันผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ นี่ครับ พอชมบรรยากาศของ Director Board เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้ขึ้นไปต่อนะครับ มีเลขบอกเลยเมื่อกี้เลขสี่อันนี้ก็เลขห้าเป็น step ที่ห้านะครับ ก็คือ Diamond Club นะครับ ก็น่าจะเป็น Lounge อีก Lounge หนึ่งนะครับ ซึ่งโอ้โห ขึ้นมาก็สวยมากๆ Oh my god ทุกคน ดูดิมีโหหรูหรา ไม่ต่างจากเมื่อกี้นะ แต่ว่าวิวตรงนี้ก็จะสูงกว่าอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ผมเพราะเขาไม่ให้ออกไปดูข้างนอกนะครับ แต่ว่าจะให้มาดู ก็วิวก็จะถูกบังนิดหน่อยนะจาก stand ข้างบนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นมุมที่มองเกมชัด แต่ว่าจะไม่ได้บรรยากาศแบบว่ารอบสนามนะครับ บอกเลยว่าในวัน match day ผมไม่สามารถพาทุกคนมาดูที่เราแบบนี้ได้ เพราะว่ามันแพงมากๆนะครับ ยังไม่มีเงินนะทุกคนรอถูก Euro Million แล้วผมจะพามานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้ลงไปชั้นลบหนึ่งนะครับ ชั้นลบหนึ่งนะครับ เปิดมานะครับเป็นอีกที่นะครับ ป้ายอาร์เซนอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมห้อง press นะครับ ก็คือก่อนแข่งกับหลังแข่งที่จะสัมภาษณ์นะครับ ก็ staff only นะครับ restricted area เข้าไม่ได้นะครับแต่ว่าให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น time capsule นี้คือก่อนเปิดสนามอีกนะ คือเขาไม่รู้เก็บอะไรไว้ข้างในนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ เขาเอามาฝังไว้ที่นี่ก่อนที่จะสร้างสนามนะ อ๋อ แล้วตรงนี้เขาก็จะอธิบายว่าเก็บอะไรบ้างนะโอ้โหเก็บหลายอย่างมากนะครับ หนึ่งก็คือ every Arsenal player ก็คือชื่อของผู้เล่นนักเตะทุกคนที่เป็นนักเตะอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็โอ้โหเยอะมากๆ เรียกว่าทุกคนก็กด pause แล้วก็แปลนะครับ ผมไม่สามารถที่จะแปลให้หมด ไม่งั้นคลิปนี้จะยืดยาวเกินไปนะครับ มันก็เรียกว่าจะเสียเวลาไปหน่อยนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องจัดแสดง มีถ่ายรูปด้วยนะครับ ห้องนี้นะเป็นถ้วย เอฟ เอ คัพครั้งล่าสุดนะครับ ซึ่งปี สองพันยี่สิบ นะครับ ครั้งล่าสุดของเขานะครับ สิบสี่ ครั้งกับถ้วย เอฟ เอ คัพ แล้วก็ซีซั่นนี้นะครับ มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ผมก็เอาใจช่วยนะ เพราะว่าอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมเชียร์นะครับ เรียกว่าน่าสนใจมากจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับ Hello อ่า it's okay สำหรับใครที่ถ่ายรูปกับถ้วย เอฟ เอ Cup นะครับ ก็เขาจะให้มาเป็นแผ่นกระดาษที่เขาเขียนว่าให้ไปรับรูปที่ไหนตรงไหนยังไงนะครับ เป็นเป็นรหัสของเขานะครับ แล้วนี่ก็คือ Emirates Stadium ครับ อย่างที่ผมบอกคือมันสวยมากๆนะทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่าทุก ทุกที่นั่งนะครับ จะมองเห็นสนามทุกที่นั่งไม่มีเสาบังไม่มีหลังคาบัง ยกเว้นจะเป็นแบบตรงแถวๆนี้นิดนึงอย่างที่เราให้ดูตรง Director Board เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้คือ Director Board นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Diamond Lounge นะครับ ก็จะมีหลังคาบังนิดหน่อย แต่โดยรวมนะครับที่นั่งก็คือมองเห็นทั้งหมดของสนาม นี่ก็จะเป็นสนามเก่าของอาร์เซนอลนะครับ น่าจะเป็นไฮเบอรี่ป่ะนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือ League Champion เอฟ เอ Cup Winner League Cup Winner European Cup Winner นะครับอ่าลืมบอกไปถ้าใครยังไม่รู้นะครับ เอฟ เอ Cup Winner ครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ได้แชมป์เยอะที่สุดนะครับ และรองจากอาร์เซนอลก็จะเป็น Manchester United นะครับ แล้วก็อืม ลิเวอร์พูลนะหรือเปล่า แต่ว่าอันดับหนึ่งคืออาร์เซนอลนะนี่นะครับ We are the Arsenal นะครับ เอ่อ eight ก่อนนะครับนี่เขาจะมีไปแปดเก้าแล้วก็สิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไป away changing room นะครับ ก็คือเลขแปดนะครับ ห้องในห้องอาบน้ำนะครับห้องน้ำนี่ก็คือผู้เล่นนักเตะฝั่งทีม away นะครับ ก็ใครที่มาแข่งกับอาร์เซนอลนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้เลยนะครับ ที่เขามาแต่งตัวกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับฝั่ง away team นะครับ ที่น่าตื่นตาตื่นใจคืออันต่อไปคือจะเป็นห้องแต่งตัวฝั่งทีมเหย้านะครับ หรือว่าห้องแต่งตัวของทีมอาร์เซนอลนะครับนี่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่พื้นนะครับ แล้วก็ผนังโดยรอบนะครับเรียกว่าดูดีกว่าเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนมีแบบเป็นที่ยิมให้ออกกำลังกายนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องคุณหมอครับ แล้วก็นี่นะครับผู้เล่นนักเตะหน้าใหม่ไฟแรงของอาร์เซนอลนะครับกาเบรียลเคซุสนะครับก็คือเพิ่งย้ายมาจากแมนซิตี้ย้ายมาก็ยิงยับยับเลย แล้วตอนนี้คืออาร์เซนอลก็เป็นอันดับที่ หนึ่ง ของพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นะครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โหซีซั่นนี้แฟนๆ The Gunners นะครับก็คือแบบยิ้มแป้นเลยนะครับ นี่เขาบอกว่าเป็นห้องของอาร์เตต้านะครับ เป็นออฟฟิศนะครับนี่ครับเป็นห้องคล้ายๆเลาส์เลยนะครับ ให้สำหรับผู้จัดการทีมนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมีห้องแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับทีมอาร์เซนอลนะครับคือ Stadium Tour เนี่ยคือปกติแล้วถ้าเป็น หนึ่ง วันก่อนแข่งเขาจะไม่ให้เปิด Stadium Tour ในห้องแต่งตัวนักเตะนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้อาร์เซนอลมีแข่งที่ Emirates Stadium นะครับ แต่ว่าเขาเปิดให้เราเข้าได้นะครับ เข้าเยี่ยมชมห้องแต่งตัว หนึ่ง วันก่อนแข่งได้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยเห็นในสนามอื่นๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับก็เป็นผู้จัดการทีมคนปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นเก่าของอาร์เซนอลนะครับ เด็กๆแฟนแฟนอาร์เซนอลนะครับก็น่ารักมากเมื่อกี้ก็บอกว่า Can I get a picture ตรงนี้ก็จะเป็น pitch นะครับ เป็นอุโมงค์นักเตะที่นักเตะออกมานะครับ เรียกได้ว่าให้ feel เหมือนเรากำลังเดินเข้าสนามนะครับ แล้วดูความยิ่งใหญ่ของสนามเลยครับทุกคน โอ้โหคิดดูเดินออกมาแล้วก็คือแบบถ้าสมมติมีคนความจุเต็มหกหมื่นที่นั่งนี่คือแบบเสียงเฮเสียง โอ้โห keep off the grass นะครับ ก็ไม่ให้แค่เหยียบก็ยังไม่ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสนามหญ้าจริงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหญ้าเทียมก็ยังให้เหยียบไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ director board ที่เรายืนอยู่ก็เป็นตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งของ first team นะครับ แล้วก็เอ่อเวลาผู้เล่นนักเตะเข้ามานะครับ ก็จะมานั่งตรงนี้กับผู้จัดการทีมนะครับเก้าอี้ตัวแรกนะครับ โอ้โหเรียกว่าบรรยากาศนี่โอ้โหทุกคนคิดดูดิเนี่ยเขามายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็แบบดูเกม สุดยอดแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาลองนั่งนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อ๋อเก้าอี้ก็สบายมากนะครับนุ่มแต่ว่าเขาเอานี้มาคุมก็เลยไม่ได้สัมผัสว่าเป็นยังไงนะครับ มุมมองนะครับถามว่ามองเห็นชัดไหม ตรงนั้นชัดสุดแล้วที่ผมพาขึ้นไปดูนะครับ Director Board ชอบมากดีมาก แต่ว่าตรงนี้ก็ผู้เล่นนักเตะครับ ถ้านั่งก็หัวบังไง สิบเอ็ดหายไปไหนไม่รู้แต่ว่าอยู่ดีๆเรามาสิบสองแล้วนะครับ Interview Room นะครับ คือห้องนี้นะครับ นี่เลย อืมก็สำหรับเกมนี้นะครับ เราเล่นได้ดีมากนะครับ เราผ่านมาสี่นัดนะครับ เราก็ชนะทุกนัดเลยนะครับ เรียกได้ว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะครับก็เราต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าอาร์เซนอลจะทำผลงานได้ดีแบบนี้ติดต่อกันไปเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีคำถามใครจะถามอะไรอีกไหมครับอ๋อไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปดูห้องอื่นต่อนะครับ อ๋อ อันนี้ flash interview เอ้า มีสองห้องอ่ะทุกคน อืมสำหรับนัดต่อไปนะลิเวอร์พูลจะมาเยือนนะครับ เราก็จะไม่มาแพ้ที่อาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะ ผมจะพาซาร่า ผมจะพานูเยส ผมจะพาทุกคนมาบุกชนะที่ Emirates Stadium นะครับ จริงๆ ห้อง interview นี่มี ห้า หก เจ็ดห้องเลยนะครับสำหรับห้องแบบเมื่อกี้นะแบบ interview นะครับ ว้าว นี่ก็เป็นห้อง press conference อ๋อ อันนี้นะครับจะเป็นห้องแบบที่เมื่อกี้เราบอกว่าเขาไม่ได้จากอีกทางนะครับ ผู้สื่อข่าวมาถามก่อนเกมหลังเกมนะครับ นี่ห้องนี้เลยนะครับอาร์เซนอล นี่ เรามาลองเป็นผู้สื่อข่าวนะ นี่วิวของผู้สื่อข่าวนะครับ ก็อย่างนี้เลย นี่ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรนะครับ น่าจะเป็นห้องผู้สื่อข่าวด้วยนะทุกคนคือแบบ เนี่ยมีโต๊ะเหมือนแบบว่าถ้าประเทศไทยก็เหมือนแบบเรียนพิเศษนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะให้ผู้สื่อข่าวนั่งทำแล้วก็นั่งพักนะครับ นั่งทำงานส่งข่าวอะทุกคน คือผมเดาล้วนๆเลยนะครับ อันนี้คือ เดาล้วนๆจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นตู้ souvenir coin นะครับ ก็คือจ่ายเงินแล้วก็จะได้เหรียญ มาเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งสวยนะ ผมว่าสวยสวยเลยนะครับสำหรับเหรียญนะราคาสองปอนด์นะครับ ประมาณเก้าสิบบาทสำหรับเหรียญหนึ่งเหรียญ ถ้าเป็นแฟนอาร์เซนอลนี่ควรเก็บไว้ ในห้องนี้นะครับเขาก็จะมีแบบโหหนังสือพิมพ์ต่างๆ ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งของอาร์เซนอลเป็นข่าวของอาร์เซนอลนะครับ อันนี้คือจบทัวร์แล้วนะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือถ้าสมมติใครมาทัวร์สนามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น certificate สำหรับทัวร์นะครับ ใครอยากได้ทุก certificate ก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ เรารอมารอดูนะครับว่ากดยังไงนะครับ select language which country อ่ะไหนลองดู other ดิมี Thailand วะนี่ไงก็กด continue นี่เขาให้ใส่ first name last name เขาจะบอกเขาจะไปปริ้นฟรีตรงข้างนอกนะครับ ถามว่าเข้ามานี่มีความรู้อาร์เซนอลไหมถึงป้ายทางออกนะครับ ไม่มีเลยนะครับคลิปนี้เพราะว่า นี่ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดด้วยนะครับสำหรับทัวร์สนามนะครับ ก็คือเข้ามาชมบรรยากาศพาทุกคนมาดูบรรยากาศของสนาม Emirates Stadium เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีข้อมูลอะไร เพราะว่าผมคิดว่าข้อมูลทุกคนหากันได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าบรรยากาศอะไรพวกเนี้ยทุกคนอาจจะ ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไง แต่ทุกคนดูจากคลิปผมไปก็น่าจะรู้ว่ามันอลังการแค่ไหนนะสำหรับ Emirates Stadium นะครับ พอออกมานะครับก็คือจะเป็นทางเดิมนะครับ คือลานจอดรถนะครับ ก็เขาน่าจะให้ไปที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ไปรับ certificate ที่เราขอปริ้นไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องคืนเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราถอดแบบแต่ไม่มี museum นะทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่า museum ก็คือรวมอยู่ในนั้นแล้วมั้งแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นทัวร์ certificate นะครับ ที่เมื่อกี้เราได้มานะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปเปิดให้ทุกคนดูอีกทีนะครับว่าในหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เอ่อเปิดให้ดูผ่านๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นประวัติของทีมนะครับเมื่อกี้เห็นฟานเพอร์ซี่แวบๆนะครับ เป็นประวัติแบบทีมไร้พ่ายอะไรเงี้ยก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับก็สามารถลุ้นรับอันนี้แล้วก็หูฟังนะครับที่ผมไม่ได้ใช้นะ สำหรับใครที่อยากลุ้นรับเล่มหนังสืออาร์เซนอลนี้กับหูฟังนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นแฟนอาร์เซนอลครับเพราะเหตุผลใดที่ทำให้คุณเริ่มเชียร์อาร์เซนอลนะครับเหตุผลไหนที่มีคนไลค์มากที่สุดนะครับผมจะให้คอมเมนต์นั้นนะครับเนี่ยครับเขาก็ไปหาชื่อเรานะครับไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่า C H A I ไม่มีชื่อผมนะครับทุกคน เนี่ยเขาเจอแล้วนะครับ ก็ถ้าถ่ายรูปนะครับเมื่อกี้ก็สิบปอนด์นะครับ Cheers mate เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือ shop นะครับสำหรับ shop อาร์เซนอลนะครับก็มาดู shop ของอาร์เซนอลบ้างว่าคราวนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอ้ก็อันนี้เป็นของผู้หญิงนะครับผู้ชาย อันนี้จะเป็นเสื้อปกตินะครับถ้าสมมติเป็นเสื้อแข่งของซีซั่นนี้ครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น away นะครับ นี่ก็จะเป็นมัสคอตของอาร์เซนอลกันเนอร์ซอลนะครับ สิบห้าปอนด์เองแต่ว่าเอากลับไทยนี่น่าจะยากนะครับ นี่ก็เป็นที่สกรีนเสื้อนะครับ มีชื่อของทุกคนแล้วก็มีทุกแบบเลยนะครับก็ใครที่ซื้อก็มาสามารถ print screen เสื้อได้นะครับ อันนี้ก็ผ้าพันคอแบบใหม่นะครับของซีซั่นนี้นะครับเป็นปักนะครับ ไปละ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยครับเป็นที่ให้ถ่ายรูปนะทุกคน อันนี้ผมก็จะรีบพามาดูนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า no video นะแต่ถ่ายรูปได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็ให้มาดูเร็วๆอย่างนี้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ให้ถ่ายรูปได้แต่ว่าไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Stadium Tour ของ Arsenal นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นสนามที่สวยมากๆ ใหญ่มากๆ แล้วก็ในการ Stadium Tour นี่คือให้ความอิสระในการเดิน ให้ความอิสระในการนั่งพักหรืออะไรไม่มีจำกัดเวลานะครับ อยากนั่งนานเท่าไหร่อยากไปจุดไหน อยากยืนรออยากถ่ายรูปนานเท่าไหร่ไม่มีห้ามนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะดีสำหรับทุกคนหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมชอบความเป็นส่วนตัวแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะมารู้ลึกจริง ๆ ว่าสนามนี้มีประวัติความเป็นมายังไง หรือว่ามีอะไรยังไงก็อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะไม่มีคนบรรยายให้ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็คือ request เขาได้นะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือเครื่องเมื่อกี้ครับ ถ้าสมมติเราเสียบหูฟังก็จะมีรายละเอียดสำหรับสนาม แต่ไม่มีภาษาไทยนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกเล่นคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้นะครับ ต้องทำตามให้หมดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ถึงจะมีสิทธิ์นะครับ ถ้าสมมติว่า top comment ที่ได้รางวัลไปนี่ไม่ได้กดไลค์ ไม่ได้กดแชร์ หรือไม่ได้กด subscribe มีหลักฐานมายืนยันก็อดไปนะครับ